อิติปิโสภควาพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนตรัยแก้วสามประการพระพุทธชินสีพระพุทธชินราชพระศรีสักยมุนีพระศรีสันเพชรเสด็จดับขันธ์บ่มีโหดลงมาทั้งเก้าโกดเก้าแสนเก้าล้านในแผ่นแท่นพระธรณีจึงลงมาตั้งฟ้าและแผ่นดินครอบจักรวาลสารพัดปิสารภัยครอบคลุมทั้งเสนียดจังไรกูจะอัญเชิญพระมหาเถรตำแยมาให้แก่สารพัดพิษในสมุทรบาดาลเธอจึงให้กูมากระทำพิธีการวันนี้เป็นวันดีกูจะอัญเชิญพระอินทร์ พระพรหมพยมพระการพระสารีบุตรพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพันเตภควาคาแต่พระผู้เป็นเจ้าอันทรงฤทธิ์คัจฉะอมุมหิโอกาเสติทาหิ นะโม อันวานมัสการข้าพเจ้าจะขอพรพระอิศวรเสด็จมาอยู่เหนือพรหมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าขวาขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าซ้ายขออัญเชิญพระคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมป่าขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นอาวุธข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดผู้ใดผีใดภายใดอย่าได้ติเตียนหรือขัดขวางขออัญเชิญครูของข้าพเจ้าอันล้ำเลิศอยู่ในคูหาทั้งร้อยแปดพระองค์จงพินนามาช่วย โสโนทันตังปเวสติเอหิเพชรปราดเอหิเพชรฐานเอหิเพชรศูนย์เอหิสมาคตาอิมังกาสาวังพุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนัง โอมนะโมพุทธายะสิทธิพระองค์การด้วยเดชาพระธรณีสารเป็นประธานแห่งครูกูซือพระเวสสุวรรณอันเป็นเจ้าฟ้าและแผ่นดินอีกทั้งพระอินทร์พระพรหมพยมพระการพระจตุโลกบาลทั้งสี่พระมาตุรีพระศรีนารายณ์ พระกัจจายะบุทรงฤทธิ์พระรามฤาษีพระเพชรฉลูกรรมพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเก้าโกฏเก้าล้านสิบแปดพระองค์อันทรงพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์ทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ส่วนท้าวเวสสุวรรณเธอจึงให้กูทรงมงคลเพชรที่พระศรีสากยมุนีโคตมะบพิตร พระเจ้าทะทรงฤทธิ์เธอจึงให้กูมาสะทุกวันพระเพชรลูกรรมให้กูมาตั้งธรณีสารเธอจึงใช้ให้กูมาเบิกโขนทวารบานประตูขุดคูฟังเสมาขุดหัวคณาให้ราบเธอจึงให้กูปรับพื้นที่ทุกตำบลเธอจึงให้กู ปูนถนนถมสระพระสมุทรขุดสระและขุดบ่อขุดท่อและขุดทานเธอจึงให้กู ยกพระวิหารปั้นพระพุทธรูปเธอจึงให้กูไขรูสูบปั้นรูปเตาเหล็กเตาหล่อเตาโลงต่อโกดฟ้าทั้งศาลามณฑปเธอจึงให้กูตั้งวงกบและพาไลเธอจึงให้กูตั้งฉัตรชัยไข่น้ำพุบรรจุกำเกวียนและราชรถสะกดท้องพระโรงขัดโขงช้างเขาพเนียดเธอจึงให้กูปักเสาเกียรติเสียดประตูข้อตอกสลักปักเสาประโคน เธอจึงให้กูปลูกไม้ไผ่ไขรูดานเธอจึงให้กูฝังอาถรรพ์ยกเวียนต่อระแทะแกะรูปภาพต่างคนผูกสาย พยนต์สลักหนังเธอจึงใช้ให้กูฝังเสาพระเมรุโรงโลเขนอันปรากฏเธอจึงให้กูสาดน้ำขับฝูงผีทั้งหลายกูจะขับทั้งผีปูผีพายทั้งผีตายไม่ดีฝูงผีกุมพันยักษาและพายกุมารเธอจึงให้กูขับฝูงผีปลังควานเธอให้กูขับผีนางไม้อันอยู่ในไพรเธอจึงให้กูขับผีต้นไม้ใหญ่อันนานาเธอจึงให้กูขับผีป่าผีหาอันไม่ดีทวนสารพัดทุกฝูงผีเร่งหนีออกไปเดชะครูบาที่ยายของกูชื่อเท้าพรหมวิหารเป็นประธานแห่งครูกูชื่อพระเวสสุวรรณเธอจึงให้กูมากันเสนียดแต่จันไรต้นไม้และปลายไม้กูจะปราบสารพัดผิดทั้งหลายโอมนะโมพุทธัสสะโอมนะโมธัมมัสสะโอมนะโมสังฆัสสะเสยะทิทางหุลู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 สวาหาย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 